ส่วนข้อนี้นะคะเขาถามว่าข้อใดอ่านไม่ถูกต้องจริงข้อนี้ง่ายเนาะ นะคะ เพราะว่าอ่ะให้ดูโจทย์ข้างบนนะคะ เขาให้มาว่ากอไก่ ตอนเด็กๆอ่านว่าตอนเด็กๆขอไข่วันหนึ่งหนึ่ง อ่านว่าอ๋อในวันหนึ่งหนึ่งนะคะคอควายแต่ละวันแต่ละวันอ่านว่าแต่ละวันแต่ละวัน แล้วก็งองูมีเสียงตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้อ่านว่ามีเสียงตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้นะคะอ่าเราก็ไปดูกันว่าข้อไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า เราจะได้เลยว่ามันจะมีอยู่ข้อหนึ่ง ที่มันแปลกๆนะคะก็คือข้อ ข้อไหนคะ ข้อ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  ข้อขอไข่นั่นเองนะคะเพราะว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะไม่ใช่ในวันหนึ่งหนึ่งนะคะมันต้องเป็นในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ ตอนเด็กๆถูกต้องแล้วไฟมีคนตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้ถูกต้องแล้วนะคะแต่ละวันแต่ละวันถูกต้องแล้วแต่ในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะมันต้องอ่านว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใครตอบถูกบ้าง